นี่นะครับ บ้านคุณยายอยู่นะครับเนาะ แล้วก็อยู่ผู้เดียวนะครับ นี่นะครับเนาะ อยู่ทางหลังบ้านคุณยายก็บ่มีหยังนะครับ ก็มีไม้ฝาเก่าๆ นะพี่น้องนะครับเนาะ นี่นะครับ ผุเบิดแล้ว เห็นบ่ นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ
คนมาแต่ต่างประเทศพุ่น อยู่ไอ้คนสี มาเอ็ดตั้งกองสามกอง
ลุงคำดีเนาะ ลุงคำดี น้องลุงทองอะนะ
เข้าเฮียนพร้อม
น้องเท้าทองอะนะ น้องก็ออกทองอะนะ
คุณยายอยู่ผู้เดียวบ่
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว เพิ่นช่วยเหลือแล้วบัดเขาก็กิน
อ๋อ
เพิ่นเอาน้ำให้กิน
ครับ ครับ เราเวลาหุงข้าวหุงน้ำเด้ อยู่กินแบบใด
อยู่กินน่ะ ผู้นั้นย่อ ผู้นี้ย่อ
ถ้าบ่มีผู้ใดมาหาก็เลยบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
โอ้ นะฮะ ยายอยู่ผู้เดียว บ่มีลูก บ่มีหลาน
มีลูกกันน่ะตาย
อ๋อ ลูกตาย อ๋อ ตายแต่ยังน้อยแต่
ตายแต่ยังน้อย
เออ คุณยายก็เดี๋ยวนี้ก็เลยอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว บ่ได้เห็นเพิ่นนั่น ว่าเพิ่นมาอยู่นี่แล้ว แล้วเพิ่นน่ะ อีต้นซาด เพิ่นเลยเอามาอยู่นำ
ครับ อ๋อ เอาคุณยายมาอยู่นำ
บ่แม่นเอามาอยู่นำเพิ่นได้ อยู่พ่อแม่เด้ เพิ่นก็เอ็ดเฮือนเอ็ดซานเฮ้อ
อ๋อ
ทางภาคทางรัฐเพิ่นนี่แหละเอ็ดเฮ้อน่ะ
อ๋อ
เอ็ดเฮ้อแล้วเพิ่นเอาผู้นั้นมาเบิ่ง เอาผู้นี้มาเบิ่ง เพิ่นมีอันเลิกก็เอาให้กินอันนั้นลูกเอ้ย
นี่แหละครับเนาะ นี่คือชีวิตของคุณยายนะครับ เบิ่งบ้านเพิ่นนะครับเนาะ คุณยายก็เวลานั้นก็หนาวเด้อ
หนาวแล้วบ่ลูก จังหวัด
ลูกก็เอาพวกผ้าห่มผ้าห่มมาให้เนาะ เอาผ้าห่ม เอาข้าวมาให้ เอาเสื้อกันหนาวมาให้
สาธุ
กับพวกกับข้าว พวกปลากระป๋อง พวกอย่างนี้ละ โอ้ อันง่ายๆ กินอันนี้ เอาง่ายๆ ให้คุณยาย บ่เอาอันแนวยากมาให้ เอาแบบนี้ แบบคุณยายกินได้เลย
ลูกเอ้ย บุญค้ำนำสู่ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ครับ
หมดสุผู้สุคนเนอะ ความทุกข์ของแม่เนี่ยมันหมดอยู่นี่ โลกอันนี้ว่าซั่นเถอะ
เออ เดี๋ยวเอาอันข้าวลงมากันเนาะ เดี๋ยวพอดีอาจารย์ได้เหมารถสามล้อมาเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าจะเอาหยังใส่มานะครับเนาะ นะครับ นี่แหละครับเนาะ ก็เพิ่นจะเอาไว้นี่ก็ได้ เอาไว้นี่ก็ได้เนาะ
ย่อไปให้เพิ่นอยู่ใน
เออ ย่อไปให้เพิ่นอยู่ในก็ได้ เดี๋ยวเอาวางอยู่นี่แล้วก็ค่อยเอาวางนี่ก็ถ่ายรูปกันได้ เดี๋ยวจั่งค่อยนี่ เออ เออ นั่นล่ะ
ย่านมันหักด่ะ
เออ วางไว้แล้ว เออ เดี๋ยวมันค่อยเอาเข้าไปให้ลาวก็ได้
เอามา เก็บเครื่องมาให้ลาว
เออ
อันใดตัวใดที่ให้ลาว
อันนี้วาง วาง
อันนี้เออ เขาให้
เออ นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ ข้าวมาเป๋าหนึ่งเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นฝั่งลาวคือเอิ้นว่าเป๋าหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยกระสอบหนึ่งเนาะ กระสอบปุ๋ยหนึ่งนะครับ ประมาณ 50 โลนะครับ 50 โลเนาะ ข้าวเหนียว ก็มีพวกของใช้ มีอันนี้ปลากระป๋องเด้อยาย เดี๋ยวอันนี้ค่อยนั่นให้ อันนั้นก็ผ้า อันนี้ก็ผ้าห่มนะครับเนาะ ผ้าห่มนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวสิมอบให้คุณยายเนาะ อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวเด้อคุณยาย
สาธุ ยกมือลูกเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ลองใส่เบิ่ง
คนเด้อ ความทุกข์ของแม่
เออ นะครับ
ลูกอันนี้
นี่นะครับ อันนี้ก็คือเสื้อกันหนาวนะครับเนาะ
นี่เสื้อกันหนาวก็เพิ่นเอาทาน
เฮ้ย นี่ อันนี้สิอุ่น อุ่นกว่าอยู่ดอกนี่ เพราะว่าตัวนี้มันหนา ซื้อแบบหนามาให้เลย พอดีเลย โอ้ เอาใส่ ใส่เลยคุณยาย
ใส่เลย
ให้เพิ่นใส่เลย
เนาะ ให้อุ่นๆ ร่างกายอุ่นๆ
หนาว
แม่เฒ่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ เพิ่นบ่มีลูกหลาน
บ่มีลูก ลูกเอ้ย ลูกผู้เดียวก็ตายซะ ผัวก็ตาย ลูกก็ตาย แล้วยังแต่แม่ จำเจนแล้วเพิ่นบ่ฮู้แนวจะไปพักเพิ่นเอามาเลี้ยง ก็ยังว่าใครยังได้อยู่ได้กินนำ อันนี้มีแต่เพิ่นนำมาให้กิน ความทุกข์
นุ่งเลย
ใส่เลย
อุ่นแล้วเนาะวันนี้ อุ่น วันนี้ก็สิอุ่นแล้ว
ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ยายก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ยาย
สาธุ ให้ลูกอยู่ดีมีแฮง อยู่มั่นอยู่ยืนเด้อ คือแม่เฒ่านี่เด้อ แม่เฒ่าก็บ่หลายดอก 80 ปลาย 89 ปีแล้ว
เก่งเนาะ เก่ง
ก่อนนี้เพิ่นเก่งกว่านี้เลย เตาะกระบอกก็ได้เด้
อันนี้ก็เอานมไปแต่กินเวลาอันหิว อันนี้นมแล้วก็ปลากระป๋องเวลานั้นก็ได้ไขง่ายๆ
สาธุ
เด้อ ไขง่ายๆ
บุญค้ำนำสู่เนอะ
นี่ก็พาเพิ่นมาเฮ็ดบุญเนาะ เพิ่นก็ถ้าให้หวานใจมีโอกาสเนาะ มีหวานใจก็มีโอกาสได้พาเพิ่นมาเฮ็ดบุญนะเด้อ พี่น้องเด้อ
เอา นี่ก็เก็บไว้คุณยายแบบเอาไว้จะใช้ยามจำเป็น เวลาหนาวๆ ก็เอามาห่มโลด แล้วก็ข้าวนี่หุงเองได้บ่ มันนึ่งเองได้บ่ มีคนนึ่งให้บ่
มี
โอ้
หาลูกหาหลานนั่นแหละลูกเอ้ย
นี่ ใส่เสื้อจะได้อุ่นๆ นอนอุ่นๆ ลูกหลานก็
ลูกอยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ เงินคำไหลเข้า ข้าวน้ำไหลโฮมหาลูกหมดทุกคนเด้อ สาธุ
สาธุ สาธุ
เห็นตัวจริงกันเลยเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็เวลานั้นก็สิได้กินง่ายๆ ปลากระป๋อง มันบ่เผ็ดบ่หยังเนาะ กินได้สบายๆ แล้วก็หิวก็ไขเอาโลดแหละเนี่ย จังป๊อกกันมาแบบ <laughs> ได้เลย นั่นแหละ ถ้าแกะบ่ได้ก็เอิ้นลูกเอิ้นหลานมาแกะให้ มีคนใกล้อยู่นี่
แกะได้อยู่ ให้ลูกอยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ อยู่มั่นอยู่ยืนเด้อลูกเด้อ คือแม่เฒ่านี่เด้อ
สาธุ สาธุ
อันนี้ก็ เสื่อนมัน
เดี๋ยวไว้คุณยายเนาะ อันนี้ไว้คุณยายไว้ถ้ายามจำเป็น เจ็บไข้ ไอ้ผู้ใดไปซื้อยามาให้ก็ได้ ยากินยาหยังเด้อ อาจจะไว้ให้ 200,000
ค้ำนำสู่ให้ลูกอยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ อยู่มั่นอยู่ยืนคือแม่เฒ่านี่เด้อ
สาธุ เอาไว้จะซื้ออยู่ซื้อยาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย
แม่เฒ่าก็ 98 9 ปีแล้ว
98 ปี
98
89 โอ้ ยังแข็งแฮงอยู่เลยเหรอครับนี่
เออ แต่ว่าบ่เป็นหยัง เจ็บบ่เป็น เจ็บไข้มันบ่มี มีแต่แม่เป็นอันนี้แหละ คันเป็นแล้วมันหาเอ็ดบ่ได้นี่ แล้วมีแนวที่ไปนี่ ย่างไปตอนนี้ไปหั้นก็ยังบ่ได้ละลูก
อันนี้ก็ไว้จะซื้อ เก็บไว้ดีๆ ไว้จะซื้อยา ซื้อยา ซื้ออยู่ ซื้อยา เวลาปวดเจ็บปวดอิหยังก็ซื้อให้ลูกหลานไปซื้อ
สาธุ บุญค้ำนำสู่
อยากกินหยังก็ให้เขาไปซื้อ ใส่คนอันให้เพิ่นอยู่แถวข้างๆ ใกล้ๆ แต่ก็บ่มีเด้อเนาะ
แต่มี ยามแลงเพิ่นก็มาบ้าน เพิ่นไปสวน
อ๋อ นี่แหละครับ ก็คือถ้าผู้ใดน้องนะครับ เราที่ไปเบิ่งคือน้องไพลินเนาะ เนี่ยประสานงานนะครับ เราก็เลยได้เห็นคลิปน้องนี่ละ ก็เลย ขึ้นมาเลยครับ แบบประเภทว่าเห็นยายแล้ว ประเภทว่าฮึดขึ้นมาแบบ เหลือโตนลาวนะครับเนาะ ลาวบ่มีหยัง ลาวก็คือลาวอยู่ผู้เดียว ก็เลยใจตั้งใจหม่องใดคือไปหม่องหั้นครับ นี่คือสไตล์ธนากรครับ พี่น้องก็ฮู้จักดีเนาะ นะครับ เวลาไปทำบุญทำทานก็ทำให้จริงๆ ทำจริงๆ แล้วก็ ตรงไหนที่เดือดร้อนบอกได้ครับ สไตล์ธนากรไปได้หมดนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับ น้องไพลินเนาะ น้องไพลินสาวลาวเด้อครับเด้อ แล้วก็น้องหวานใจนะครับ น้องหวานใจสาวลาวแชนแนลเนาะ นี่ครับก็คือประสานงานนะครับ ยูทูบเบอร์เมืองลาวนะครับนะ ทั้งสองท่านเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามให้น้องไพลินสาวลาว แล้วก็
หวานใจแชนแนล
หวานใจแชนแนลด้วยเด้อ หวานใจแชนแนลสาวลาวด้วยนะครับเนาะ นะครับ ก็เป็นมือใหม่ทั้งสองเนาะครับเนาะ ขอฝากไว้นะครับ ทั้งสอง น้องทั้งสอง น้องสาวทั้งสองที่น่ารักมากนะครับนะ มีอะไรนี่แหละบอกกันดีที่สุดนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ นะครับ ก็อันนี้ก็ช่องของน้องไพลิน อันนี้ก็ช่องของน้องหวานใจเนาะ นะครับ อันนี้ไม่กดเลย
อ๋อ ก็ยังบ่ทันได้อันนั้น
นะครับเนาะ ก็ขอบคุณน้องสาวเนาะ ที่น่ารักมากเลยนะครับ ที่มาบ้านชมชื่นนะครับ
โดย
ก็พามาให้มาหาคุณยายเนี่ยแหละเนาะ หาคุณยายนะครับ คุณยาย
มีแฮง
มา พอมาเห็นแล้วคุณยายก็น่ารักเลยนะครับ โอ้ น่ารักมากเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับเนาะ อยู่คนเดียวเนาะ คนเดียวนะครับเนาะ
แม่น คุณยายเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ ก็มื้อนี้ก็
นะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องนะครับ
อาจารย์เพิ่นช่วยเหลือคุณยาย
ช่วยเหลือนะครับ อยากจะมาช่วยเหลือยายอีกนะครับ ก็ผ่านทางสไตล์ธนากรได้ เดี๋ยวจะประสานงานทางน้องนะครับ
โดย
ท่านไหนที่โอนเงินมาช่วยเหลือคุณยาย
ขอให้เนาะ
นะครับ เดี๋ยวจะโอนเงินมาทางน้องหวานใจเนาะ แล้วก็ให้น้องหวานใจประสานงานกับน้องไพลินเนาะ น้องไพลินสาวลาว
ติดต่อเฟซบุ๊กส่วนตัวไพลินเลยก็ได้เนาะทุกคน
นะครับ แล้วติดต่อได้กับน้องไพลินเนาะ
โดย
เดี๋ยวเฟซบุ๊กของน้องไพลินก็ เดี๋ยวจะให้ลงอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับเนาะ ก็นี่ละ พามานะครับ ก็ทำนะครับ เอามาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ ชาติหน้าเราก็ได้เจอกันนะครับเนาะ จะอยู่เย็นเป็นสุข ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เราทำด้วยใจนะครับ อย่าทำเอาหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ทำด้วยใจของเราเนาะ ใจของเราอยากจะทำ เราต้องทำนะครับเนาะ นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่พี่น้องก็รู้นะว่าสไตล์ธนากรเป็นคนแบบไหนเนาะ ช่วยก็คือช่วย ช่วยก็ช่วยเต็มที่นะครับเนาะ
ตั้งใจ
ตั้งใจ
ตั้งใจเฮ็ดด้วยใจค่ะ
เฮ็ดด้วยใจจริง
ก็คืออยากจะทำก็ต้องทำเลยนะครับเนาะ อย่าอ้อแอ้อ้อแอ้อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเนาะ ก็คือถ้าคิดจะทำปั๊บทำเลยนะครับนะ นี่แหละคุณยายเนาะ คุณยายก็น่าฮักมากเลย แต่คุณยายก็กินข้าวยังไง
10 ปีเนาะคุณยาย
เพิ่นเอาเลยกิน กินเลย เพิ่นเอาเลยกิน กินกับ
โอ้ ลืมซื้อข้าวเหนียว อันพวกอันปลาปิ้งมาให้ ผมตั้งใจว่าจะซื้อข้าวเหนียวกับปลาปิ้งที่สุกแล้วนะ เอามาให้ลืมเลย <laughs> เพราะว่า
คุณยาย คุณยายลาวชื่อหยัง
แม่ตู้
ชื่อหยัง เพิ่นเอาชื่อหยังครับ
ชื่อแม่เฒ่าตี
แม่เฒ่าตี
อ๋อ แม่เฒ่าตีนะครับเนาะ พี่น้องเด้อ แม่เฒ่าตีนะครับนะ ขอให้คุณยาย
ขอให้
มีแฮงเด้อ ขอให้
จ้า
แข็งแรง แข็งแรง มีแฮง มีแฮง ลูกหลาน มีโอกาสหน้าลูกหลานจะมาเยี่ยมใหม่
สาธุ ยอมือ มาค้ำนำสู่ลูกเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นยืน มั่นยืนนะลูกเนาะ
ท่านใดที่เข้ามาแล้ว
ครับ หม่องนอนเด็กคุณยายเนาะ อยู่ข้างนอก อันนี้เป็นไงคุณยาย ขอโทษเด้อ โอ้ นะครับ พี่น้องเนาะ บ่อยากให้พี่น้องเห็นปานใดนะครับ ก็มีอยู่ เรามีอยู่ กำลัง เรามีอยู่แขนเดียวพี่น้อง โดย นะครับเนาะ
แม่ตู้เพิ่นมีแขนเดียว
เออ แม่ตู้เรามี
เพิ่นตัดโดย
ตัด
เออ
เรามีอยู่แขนเดียวครับ แล้วก็สู้ชีวิตขนาดเนาะพี่น้องเนาะ แม่น นะครับ เห็นคุณยายแล้วคันนี้ละนะครับเนาะ
จนซาดแล้วเพิ่นตัดทั้งภาคทั้งรัฐเท่านี้ละ ตัดเถอะ ตัด ตัดแล้วเพิ่นว่าเจ็บ แม่บอกว่าแม่ฆ่า แม่เพิ่นบ่ฆ่า ตายซะก็ดีนะลูก มันทรมาน ลูกก็บ่มี
สู้ๆ เนาะ
สู้สู้
เพิ่นก็สู้ เพิ่นก็สู้ผู้เดียว เก่งแล้ว เก่งแล้ว
วันนี้มันนึ่งข้าวกินเอง
ตอนนี้นึ่งข้าวกินเอง
บ่นึ่งกินหั่น บ่ได้กิน
โอ้ กำลังเห็นมางานมาเด้อ โอ้ เนาะ เดี๋ยวนึกว่าแต่อันเป็นอัน เรามีอยู่ แต่ว่าเรานึกว่าเราเป็นอัมพาต
โดย
ที่ได้ของแขนเรานี่บ่มีข้างหนึ่งเนาะ
โดย แม่น
โอ้ สู้ๆ เด้อคุณยายเด้อ
สาธุ
เดี๋ยวลูกหลานสิมาหาใหม่เด้อ ถ้าลูกหลานมาขึ้นมา ลูกหลานสิแวะเอาซื้อของที่ยังมาให้อีกเด้อ
สาธุ ยอมือลูกเอ้ย บุญค้ำนำสู่ เงินคำไหลเข้า ข้าวน้ำให้ไหลมาหาลูกเด้อ
สาธุ สาธุ นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอฝากนะครับ ทั้งช่องของน้องนะครับ ไพลินกับน้องหวานใจนะครับเนาะ น้องหวานใจ สาวลาวแชนแนลนะครับนะ กับน้องไพลินสาวลาวเด้อนะครับนะ นี่ครับเป็นธุระให้นะครับ สไตล์ธนากรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยเด้อครับเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สบายดี
สบาย
จะเป็นยากซอกอันนั้น